ถ้าพูดถึงดาราดังระดับ Hollywood เรื่องค่าตัวเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนคงจะคิดว่าแม่คงจะได้ค่าตัวหลายสิบล้าน หรือบางคนก็เป็นร้อยล้านพันล้านก็มี แต่ในความจริงแล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าในหนังภาคแรกของลูกพี่เขาเนี่ยเขาได้รับค่าตัวน้อยมากๆสวนทางกับรายได้หนังเลยทีเดียว และจะมีดาราฮีโร่คนไหนบ้างที่ได้ค่าตัวต่ำต่ำงั้นวันนี้ SPY มี 10 ดาราดังที่ค่าตัวโคตรต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ จะมีใครกันบ้างนั้นก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. คริส เอแวน แม่มีชื่อติดใน list นี้ทำให้แฟนๆจักรวาลมาเวลรู้สึกทึ่งและอึ้งมากๆ เพราะว่านี่คือกัปตันอเมริกาเลยนะ ลูกพี่เขาจะได้ค่าตัวน้อยได้อย่างไร แต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าค่าตัวของเฮียแกเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกาภาคแรกนั้นเฮียแกได้รับไปแค่ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ9ล้านบาทเท่านั้นเอง เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ของหนังคือ 370 ล้านดอลลาร์เรียกได้ว่าทางผู้สร้างก็ไม่รู้นะว่าหนังจะดังหรือเปล่า ค่าตัวของเฮียแกก็เลยได้ไปแค่นั้นนะ 2. Gal Gadot หลายๆคนคงอาจจะไม่คุ้นหน้า แต่สำหรับแฟนๆ DC คุ้นหน้ามากๆ เพราะว่าเธอคนนี้คือ Wonder Woman คนล่าสุด เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เรียกได้ว่า กวาดหน้ากวาดตา DC กลับคืนมาได้เยอะมากๆเลยแหละ เพราะว่ารายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ปาไปมากกว่า 821 ล้านดอลลาร์ หรือก็คร่าวๆ 27,000 ล้านบาท แต่ค่าตัวของนางเอกคนนี้คือน้อยมากๆ โดยค่าตัวของเธออยู่ที่ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 9 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้มหาศาลกว่า 27,000 ล้านบาท แม่รายได้ของเธอมันสวนทางกับรายได้ของหนังนะครับลูกพี่
Never let your guard down. You expect a battle to be fair. A battle will never be fair.
3. เจนนิเฟอร์ โลเรนซ์ เรียกได้ว่าเธอคือตัวแม่ในวงการที่แสดงหนังมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games แต่ถึงแม้ว่าความดังของภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games นั้นจะได้รับรางวัลออสการ์ทำให้เธอได้รับบทบาทในภาพยนตร์เรื่อง American Handmaid's Tale และถึงแม้ว่าภาพยนตร์นั้นจะดังแค่ไหน เธอก็ได้รับค่าตัวประมาณ 7% จากรายได้ของหนัง ถึงแม้ว่าจะน้อยมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับดาราชายแม่เรียกได้ว่าใน Hollywood ยังมีการแบ่งชนชั้นรายได้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายที่ไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะเล่นบทหนักกว่า แต่ในบางเรื่องก็ได้รับค่าตัวน้อยกว่าผู้ชายอยู่มากพอสมควร
Carmine, Carmine, why don't you just marry Carmine? Get a little gold microwave and put it on a chain around your neck. You want to be more like Carmine? Why don't you build something like he does instead of all your empty deals? It's just like your fucking science oven.
4. Brad Pitt เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อเมกะสตาร์ในวงการที่หลายๆคนรู้จักอย่างแน่นอน ภาพยนตร์ที่ลูกพี่แกเล่นเนี่ยมันเยอะมากๆ แต่ถึงแม้ว่าลูกพี่จะทำให้ภาพยนตร์หลายๆเรื่องดังขึ้นมา แต่ค่าตัวของเฮียแกเนี่ยมันก็ช่างน้อยเหลือเกิน เพราะว่าเฮียแกไปรับบทเล่นหนังอินดี้ Thelma and Louise ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้กันอยู่บ้าง และเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าค่าตัวในหนังเรื่องนั้นเฮียแกได้รับค่าตัวแค่ 6,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 190,000 บาทเท่านั้นเอง แม่นี่คือระดับแบรด พิตต์เลยนะเนี่ย
No, probably not. But I appreciate your time. You all have a good day, all right? Drive. Cheer up now.
5. เจมี่ โดนัน พระเอกสุดหล่อสาวกรี๊ดคนนี้รับบทเป็นมิสเตอร์เกรย์ในหนัง erotic เรื่อง Fifty Shades of Grey ที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้จักพี่แกตั้งแต่ภาคแรกถูกไหม เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่า Fifty Shades of Grey ภาคแรกเนี่ยทำรายได้ไปกว่า 571 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ค่าตัวของลูกพี่แกได้แค่ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ3ล้านบาทแม่มันช่างน้อยมากๆ แต่ถึงอย่างไรในภาคต่อมาลูกพี่แกก็ได้รับค่าตัวที่มากขึ้นนั่นเอง 6. จิม แคร์รี พระเอกหนุ่มตลกโด่งดังตลอดกาลที่รู้จักในหนังคลาสสิกในเรื่อง The Mask ที่ไม่น่าเชื่อว่าลูกพี่แกจะมีชื่อเสียงมาอยู่แล้ว แต่ในหนังเรื่อง Yes Man เฮียแกได้รับค่าตัว 0 ดอลลาร์ แน่นอนแอดพูดไม่ผิดหรอก เฮียแกขอค่าตัว 0 ดอลลาร์ แต่เฮียแกก็ฉลาดอยู่นะ ที่เฮียแกไปต่อรองแบ่งเปอร์เซ็นต์จากกำไรของหนังแทน แต่รายได้เหล่านั้นก็ไม่ได้เปิดเผยหรอกนะว่าเฮียแกขอกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ค่าตัวของเฮียแกคือ 0 บาท 7. ลินซี่ โลแฮน ดาราเด็กที่เคยโด่งดังสุดๆ ในหนังวัยรุ่นสุดจี๊ดที่กลายมาเป็นต้นแบบของ Queen Bee High School อย่าง Mean Girl และเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าเธอมาเล่นหนังเรื่อง The Canyon ซึ่งเธอได้รับค่าตัวไปแค่ 7,000 ดอลลาร์ หรือ 230,000 บาทเท่านั้น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าตัวแม่สุดดังในอดีตอย่างเธอจะได้รับค่าตัวแค่ 230,000 บาทตลอดทั้งเรื่อง
Ya lo hice con actores y tengo dos palabras. Nunca jamás.
Creí que tal vez.
8. เรน กอสลิง อีกหนึ่งพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการ Hollywood ที่ยากมากที่จะเชื่อว่าค่าตัวแกน้อย น้อยจริงๆ เพราะว่าเฮียแกเนี่ยรับบทเล่นหนังอินดี้อย่าง Half Nelson แต่ในความอินดี้ของลูกพี่แกขอรับค่าตัวแค่ 1,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ หรือสัปดาห์หนึ่งลูกพี่แกได้เงินประมาณ 33,000 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่ามันน้อยมากๆ
So
This has nothing to do with that, and you know it.
No. It's good for Dre to have somebody like you looking out for him, Mr. Model A1 fucking citizen.
I don't know.
9. จูเลียน โรเบิร์ต เปิดมาที่เจ้าแม่หนังรักตลอดกาลอย่างจูเลียน โรเบิร์ตที่คนรุ่นใหม่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกับชื่อเธอมากนัก แต่ในอดีตเนี่ยเธอเคยเล่นหนังเรื่อง Pretty Woman และหนังเป็นที่โด่งดังมากๆ ถึงแม้ว่ารายได้ของหนังจะปาไปกว่า 460 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่รายได้ของเธอได้มาแค่ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 9 ล้านบาทนั่นเอง
Big mistake. Big. Huge. I have to go shopping now.
10. จอห์น เทรโวลตา เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในพระเอกในยุค 80 ยุค 90 ในวงการ Hollywood เลยก็ว่าได้ และเฮียแกก็ได้รับบทในภาพยนตร์เรื่อง Pulp Fiction แต่ถึงแม้ว่าหนังจะดังแค่ไหน จะเป็นที่รู้จักมากแค่ไหน รายได้ของหนังจะมากเพียงใด ลูกพี่แกได้รับค่าตัวแค่ 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 4,900,000 บาทนั่นเอง
Fucking red, that's all. I could blow.
Oh, you ready to blow?
Yeah, I'm ready to blow.
Well, I'm a mushroom cloud land.
เหล่าดารา Hollywood ใช่ว่าค่าตัวจะเยอะ เพราะว่าหนังแต่ละเรื่องกว่าจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควร และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปต่อไปด้วยนะ อยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ